สวัสดีครับ ผมแมนจับกล้องส่องพระนะครับ รายการพระเครื่องแนะนำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญเก่ากันบ้างนะครับ เหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อท้วมวัดชัยนาวาสนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สร้างในปีสองสี่แปดสี่นะครับ เป็นเหรียญเก่ายอดนิยมของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ มีทองแดงกระไหลเงินสวยๆก็ หลักหลายๆหมื่นจนถึงแสนนะครับ แต่องค์นี้เป็นสภาพแบบสภาพผ่านการใช้มาแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลือแบบเห็นใบหน้าหลวงปู่ยังเห็นตัวหนังสือบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สภาพนี้ก็ไม่แพงครับอยู่หลักพันนะครับ เป็นพระเก่าเป็นพระดีน่าสะสมครับนี่ครับ ถ้าสวยก็แพงเลย สภาพนี้ก็เบาๆเอาไว้บูชาได้นะครับ ครับร้านแมนพระเครื่องนะครับ รับเช่ารับเหมาพระบ้านทุกชนิดนะครับ โทรมาปรึกษาสอบถามก่อนได้ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยปรึกษาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สี่ ห้า แปด หก นะครับ ขอบคุณครับ